ทุกคนนี่เราเลี้ยวมานะคะ ทางขึ้นภูทับเบิก เขามีรถนำเที่ยวบริการด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปถามราคากันค่ะว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ถามใครดีนะ ถามใครดีนะ เด็ก
ถามว่า
คือรถนำเที่ยวเที่ยวภูทับเบิกนี่ราคาเท่าไหร่คะ แล้วก็ถ้าไปภูหินร่องกล้าไปไหม
ไปค่ะ
ราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ไปเที่ยวภูทับเบิกไปเที่ยวเฉยๆก็หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ
ขึ้นไป
ขาขึ้นขาลง
ไปไหนบ้างคะคุณลุง
ไปวัดป่าภูทับเบิกผาหัวสิง จุดวัดอุณหภูมิตลาดมงสตรอเบอรี่
บ่ได้เอาอยู่พูดเป็นอ่ะ เราเราเว้ยพูด
อ๋อ
ครบหมด
พอดีอ่ะ
ภูทับเบิก
ครบหมด
พูดพอดีโดนเนาะ
หนึ่งพันสองร้อยนี่ไปได้กี่คนคะ
โอเค ไปได้ไม่เกินสิบสองคนค่ะ
ไปได้ไม่เกินสิบสองคนนะคะ
ตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป
หนึ่งคนขึ้นไปใครจะเหมาไปคนเดียวแบบชิวๆก็ได้หรือว่าใคร้
ได
จะ
ถ้าใครเงินพร้อม
รอเพื่อนหรือว่ามีเพื่อนมาก็ไปได้
ก็ได้ค่ะ
แล้วถ้าไป
ไปภูหินช่วงนี้สวยมาก จะเพิ่มอีกประมาณสักห้าร้อยบาทเป็นหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
อีกหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ใช่ รวมหมดทั้งภูหินทั้งทับเบิกหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ
อืม
ราคาเหมาจ่าย
อันนี้ก็คือสองที่ทั้งวันภูทับเบิกด้วยภูหินร่องกล้าด้วย
ทั้งวัน ใช่ ใช่
หนึ่งพันห้าร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ไปได้ ไม่เกินสิบสองคนเหมือนกันค่ะ โอเคขอบคุณค่
โอเคค่ะ
ติดต่อติดต่อ
ะติดต่อที่ตรงนี้นะคะนี่
หัวหน้าคิวคือ
ค่ะหัวหน้าคิว
ลุงอ้วน
ลุงอ้วนใช่ไหมคะ ลุงอ้วนนำเที่ยวค่ะ
ลุงอ้วนนำเที่ยวศูนย์แปดเออ
ศูนย์แปดสอง เก้าสี่ห้าหกเจ็ดห้าสองค่ะ
ศูนย์แปดสองเก้าสี่ห้าหกเจ็ดห้าสองค่ะ พูดถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ติดต่อจะอยู่ตรงทางขึ้นเลยค่ะ แล้วก็มีเซเว่นนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวแล้วมองหารถนำเที่ยวก็มาติดต่อคิวที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ครับ ครับ คนไลค์คนแชร์ก็สวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ
ศูนย์แปดสองลูก